สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เลิกงาน 4 ทุ่มพี่น้องเอ้ย พอดีเฮ็ดแนวกินไว้ถ่าพี่น้อง เลิกงาน 4 ทุ่มแล้วก็มากินข้าวคือเก่าครับ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นเมนูเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย ซีกโครงวัวพี่น้อง ซีกโครงวัวผัดนรกครับ เพีย ซีกโครงวัวโลหนึ่งพี่น้อง แค่ติดนิ้วก็รู้แล้วว่าเผ็ดนรกแน่นอนพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ กินข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย น้อยแน่นในเก่าครับ มา มาพี่น้อง กินข้าวอาบน้ำพักผ่อนพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ลุยงานต่อคือเก่าครับ มาพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันเปื่อยบ่ อุ้ย มันบ่ได้มาเป็นแท่งยาวๆ แหมพี่น้อง ซี่โครงสั่งมาในเพจครับ อย่า หอม หอมมันเนื้อพี่น้อง เนี่ย พวกมัน พวกกระดูกครับ เจอเครื่องแกงเฮาเข้าไป โอ้ แซ่บพี่น้อง มันมัน มันนัวเนาะ กระดูกวัวครับ ลูกโดดเข้าไปครับ ว้า เจอพริกแกงที่เฮาตำกับเครื่องปรุง มาเข้ากับมันเนื้อพี่น้องเอ้ย จวดพี่น้องเอ้ย แซ่บ ผู้ใดบ่กินเผ็ด บ่กินเผ็ดก็ขออภัยด้วยครับเด้อคลิปนี้ ถ้าพริกแห้งตอนตำพริกแกงก็พอแฮงครับ มาเจอลูกโดดอีก ยังบ่พออีกพี่น้อง ยังมีพี้อีก จวดพี่น้อง เป็นตาเฮ็ดกินอยู่ครับ โอ้ เปื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย เข้าเครื่องดีขนาดครับ เฮาตุ๋นไว้ให้น้ำมันแห้งพี่น้อง เนื้อหลายเลยพี่น้อง ส่วนนี้ รสชาติเข้าเนื้อดีขนาดครับ ตุ๋นไว้โดนๆ สั่งมาตุ๋นก๋วยเตี๋ยวน่าดีพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ ผู้ใดมีสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ดๆ บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาบอกเลย วิธีเฮ็ดแซ่บๆ อะ อยากกินอยู่เด้อพี่น้อง นุ่มเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย ชิ้นสุดท้ายแล้วพี่น้อง กิโลหนึ่งได้ส่ำนี้ล่ะ ปวด โอ้ ครับเนี่ย หอมมันเนื้ออีหลีพี่น้องเอ้ย ได้กลิ่นเข้าจมูกเลย กลิ่นตำดังตึ๊บ หอมครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย จวดขนาดครับ ปากเวอร์เลยพี่น้องเอ้ย เหมือนตกนรกทั้งเป็น นรกที่อร่อยมาก เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่มารับชมกัน ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจกันครับ มื้อนี้ขอตัวไปก่อนครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม แซ่บเสย